สวัสดีครับมาดูดวงรายวันของวันที่ 2 มีนาคม 2566 นะครับซึ่งตรงกับวันพฤหัสนะครับขึ้น 11 ค่ำเดือน 4 ปีขานนะครับสีที่ใช้เสริมดวงโดดเด่นทางด้านโชคลาภจะเป็นสีแดงเข้มๆนะครับส่วนสีที่ใช้อุปถัมภ์นั้นนะครับจะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะครับอาจารย์จะเช็คพลังงานไพ่รายวันของคนที่เกิดทั้ง 7 วันด้วยไพ่ชุดนี้ครับ The Neo Rider Collection Tarot นะฮะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคนที่ชมทาง TikTok ช่วยกดหัวใจกดแชร์นะครับคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับ ใครที่เพิ่งรับชมคลิปของอาจารย์เป็นครั้งแรกและไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆในช่องนี้นะครับกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ในทุกๆแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับดูดวงส่วนตัวครับมีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่599 บาทนะครับ ดูส่วนตัวถามได้ทุกเรื่องนะครับ สนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลยส่วนคน ที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่อทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยครับ คนที่ชมทาง YouTube คุณแตะลิงก์ตรงใต้คำอธิบายเข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนที่ inbox ของเพจได้เลยครับเอาละครับตั้งจิตอธิษฐานนะฮะ อาจารย์จะจับไพ่ วันละ1ใบครับเพื่อเป็น พิสูจน์พลังงานไพ่กันเริ่มจากท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ได้ไพ่3เหรียญนะฮะกิจการในวันนี้ไพ่บอกว่าถ้าคุณทำกิจการเกี่ยวกับนายหน้านะครับหรือ ค้าขายนะครับกำไรนะครับอย่าง ทำพวกอสังหาอะไรพวกนี้ก็จะประสบความสำเร็จนะครับการเงินนะวันนี้เงินออกมากกว่าเงินเข้าเพราะฉะนั้นต้องมีการวางแผนกันหน่อยสุขภาพระวังเรื่องของการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้อคนโสดครับวันนี้ความรักของคุณเนี่ยต้องพยายามหน่อยนะเขาก็สนใจอยู่เหมือนกันคนที่มีคู่นะครับคุณต้องพยายามหันกลับมาสนใจคนในครอบครัวแล้วอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากนะครับคนวันอาทิตย์ได้ไพ่3เหรียญนะครับเป็นไพ่แห่งผลประโยชน์นะครับทำบุญเสริมดวงด้วยการไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองถวายค่าน้ำค่าไฟวัดเติมน้ำมันตะเกียงนะครับถวายหลอดไฟนะถวายสังฆทานอันมีไฟฉายแว่นตาเทียนนะครับไหว้พระประจำวันเกิดนะครับก็คือพระปางถวายเนตรขอพรขอโชคลาภจากองค์พระพิฆเนศครับผมท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่เด็กถือไม้เท้านะครับ Page of Wands นะฮะกิจการในวันนี้ไพ่บอกว่าวันนี้ถ้าคุณจะเริ่มต้นทำกิจการต่างๆหรือว่าใครที่ยังไม่ได้งานก็จะได้งานนะครับ หรือว่าใครที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับนะค่อยเป็นค่อยไปครับการเงินนะวันนี้พอจะได้มรรคผลได้กำไรคนค้าคนขายก็นะครับยังพอได้ยิ้มบ้างนะครับ สุขภาพในวันนี้ดูแข็งแรงนะครับการเจ็บการป่วยก็เบาลงนะคนโสดครับวันนี้ความรักของคุณนะครับความขยันนะครับนะการแสดงความจริงใจก็จะเห็นผลครับคนที่มีคู่นะครับความรักแฮปปี้มีความสุขนะครับเข้าอกเข้าใจกันดี คนวันจันทร์ได้ไพ่เด็กถือไม้เท้านะฮะเป็นไพ่แห่งกิจการการเริ่มต้นการสร้างตัวตนนะครับทำบุญเสริมเดินด้วยการไปไหว้พระวัดใกล้ๆน้ำนะครับถวายน้ำฉันน้ำใช้ถวายสังฆทานอันมีภัตตาหารยาน้ำน้ำปานะน้ำผลไม้ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางห้ามญาติขอพรขอโชคลาภจากองค์พระพิฆเนศหรือว่าไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ ท่านที่เกิดในวันอังคาร ได้ไพ่สี่ดาบนะครับกิจการในวันนี้ไพ่บอกว่านะคุณอาจจะมีปัญหาเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับช่วงนี้อย่าคิดเยอะครับนะฮะทำไปก่อนนะลุยไปก่อนนะถ้าคุณคิดเยอะคุณจะท้อแท้ซะก่อนนะครับการเงินครับวันนี้นะครับอย่าเพิ่งลงทุนทำอะไรถ้าลงทุนไปก็มักจะเสียหายนะครับสุขภาพครับวันนี้ให้ระวังอาการเครียดนะครับคิดเยอะอาการชาตามปลายมือปลายเท้าคนโสดครับวันนี้ความรักนะครับยังไม่สำเร็จนะครับยังไม่สมหวังใจเย็นๆนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณต้องคุยกันอย่าเก็บอย่าคิดอะไรคนเดียวนะครับมันจะทำให้คุณเครียดเนาะคนวันอังคารได้ไพ่สี่ดาบเป็นไพ่แห่งปัญหาล้อมหน้าล้อมหลังเลยนะครับทำบุญเสริมดวงด้วยการบริจาคโลหิตทำบุญโรงพยาบาลนะครับถวายสังฆทานอันมีเข็มด้ายใบมีดโกนที่ตัดเล็บไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางสายญาตินะครับขอพรขอโชคลาภจากองค์พระพิฆเนศผู้ขจัดอุปสรรคครับผม ท่านที่เกิดในวัน พุธ ได้ไพ่ The Empress นะครับกิจการในวันนี้ไพ่บอกว่าจะทำอะไรต้อง ทุ่มเทนะครับทุ่มใจนะงานถึงจะประสบความสำเร็จจะได้รับความเมตตานะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะมีการเลื่อนตำแหน่งจะดีมากการเงินนะฮะวันนี้โอ้เงินเข้ามาเยอะเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นจะใช้จะจ่ายอะไรก็ต้องค่อยๆปรับตัวหน่อยเนาะสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังอาการ เจ็บป่วยทางด้านช่องท้องนะครับมีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินอาหารนะครับ คนโสดครับวันนี้ความรักของคุณจะสมหวังนะครับ คนที่มีคู่วันนี้นะฮะความรัก happy นะครับปัญหาที่เจออยู่ก็จะคลี่คลายไปได้ด้วยดีครับผมคนวันพุธได้ไพ่ The Empress เป็นไพ่แห่งความรักความอุดมสมบูรณ์นะครับ ทำบุญเสริมดวงด้วยการไปไหว้พระวัดใกล้ๆน้ำนะครับถวายน้ำฉันน้ำใช้ผักผลไม้อาหารเส้นๆทำบุญการศึกษา ถวายสังฆทานอันมีร่มรองเท้าสมุดดินสออุปกรณ์เครื่องเขียนครับ ไหว้พระประจำวันเกิดนะครับพุธกลางวันไหว้พระปางอุ้มบาทขอพรขอโชคลาภจากพระแม่ลักษมีนะครับพุธกลางคืนไหว้พระปางป่าเรไรขอพรขอโชคลาภจากพระแม่ลักษมีเช่นเดียวกันครับ ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดี ได้ไพ่9ดาบนะครับกิจการในวันนี้ไพ่บอกว่าอย่าไปเครียดนะฮะ บางทีบางครั้งคุณแบกปัญหาแบกทุกอย่างเอาไว้คนเดียวมันเครียดเนาะนะฮะให้คิดนอกกรอบนะครับแล้วก็ ลงมือทำนะฮะถ้าคิดอย่างเดียวมันเครียดเนาะการเงินนะครับวันนี้เนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายพอสมควรนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ค่อนข้างจะเครียดให้ระวังอาการปวดต้นคอปวดขมับนะครับปวดหัวเนาะคนโสดครับวันนี้ความรักคุณเต็มไปด้วยปัญหานะฮะเพราะฉะนั้นยังไม่สมหวังนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณเป็นคนที่แบกปัญหานะครับเครียดมันทุกเรื่องเลยนะครับมีอะไรควรจะเข้าใจกันและเคลียร์กันให้เข้าใจนะอันนี้ก็จะดีที่สุดเลยนะครับ คนวันพฤหัสนะครับได้ไพ่9ดาบเป็นไพ่แห่งการแบกปัญหานะครับ ทำบุญเสริมดวงด้วยการนะครับไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธินะครับอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรถวายสังฆทานอันมีหนังสือธรรมะหนังสือสวดมนต์ซีดีธรรมะไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางสมาธิขอพรขอโชคลาภนะฮะวันนี้ให้ขอกับพระแม่ลักษมีครับผม ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ ได้ไพ่6ไม้เท้านะฮะกิจการในวันนี้ไพ่บอกว่า ให้คุณนั้นนะครับ เฉลิมฉลองทุกอย่างที่คุณประสบความสำเร็จบ้างนะครับ ในช่วงนี้คุณเคร่งเครียดเหลือเกินนะครับนะก็ผ่อนคลายเฉลิมฉลองกันบ้างนะครับกิจการจะได้เจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับการเงินในวันนี้ถือว่าดีมากการลงทุนจะได้ผลกำไรนะครับสุขภาพนะวันนี้ให้ดูในเรื่องของการทานน้ำน้อย แล้วก็พักผ่อนน้อยด้วยนะครับคนโสดความรักคุณเอาชนะใจเขาได้นะครับยินดีมากเลยทีเดียวนะครับ คนที่มีคู่นะวันนี้ปัญหาต่างๆนั้นผ่านไปแล้วขอให้คุณ มีความสุขแฮปปี้ให้เต็มที่นะครับคนวันศุกร์นะครับได้ไพ่6ไม้เท้านะฮะ เป็นไพ่แห่งความสำเร็จการเฉลิมฉลองนะครับทำบุญเสริมดวงด้วยการไปไถ่ชีวิตโคกระบือจัดดอกไม้ถวายพระทำความสะอาดหิ้งพระถวายภัตตาหารพวกขนมนมเนยนะครับถวายสังฆทานอันมีหมอนผ้าห่มย่ามสบู่ยาสีฟัน ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางรำพึงนะครับขอพรขอโชคลาภนะครับจากพระแม่ศรีอุมาเทวีครับผมท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่ The Wheel of Fortune นะครับ กิจการในวันนี้ไพ่บอกว่าทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นนะครับการงานก็จะดีคนที่หางานก็จะได้งานนะครับการเงินนะครับวันนี้การลงทุนต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะค่อยๆปรับตัวนะครับสุขภาพนะการเจ็บป่วยก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับคนโสดนะวันนี้ความรักคุณจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะฮะมีบุญมีวาสนาอยู่ด้วยกัน คนที่มีคู่นะฮะความรักหรือปัญหาต่างๆที่เข้ามานั้นจะคลี่คลายไปได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นยินดีด้วยนะครับ คนวันเสาร์ได้ไพ่ The Wheel of Fortune นะครับเป็นไพ่แห่งโชคชะตาและการหมุนเปลี่ยนที่ดีนะครับทำบุญเสริมด้วยการไปล้างห้องน้ำวัดนะครับบูรณะปฏิสังขรณ์วัดถวายสังฆทานอันมีร่มมีไม้เท้านะครับทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์สังฆทานยาไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางนาคปรกนะครับขอพรขอโชคลาภให้ขอกับ พระศิวะนาฏราชหรือองค์พญานาคนะครับผมวันนี้ลาไปแล้วนะครับโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับ